ถึงเวลาตัวแม่ทวงบัลลังก์คืนแล้วค่ะ ปกติยางตัวนี้แม็กวายเสริมเหล็ก 18 ชั้น เกรดส่งออกอเมริกา ตัวนี้เราเคยขายตั้งต้นกันมาเลยตั้งแต่ 5,200 ลดกันมา 4,950 4,800 4,500 44444 ล่าสุด 4,290 ถึงเวลาทวงบัลลังก์คืน เด็กน้อยทั้งหลายที่เพิ่งเข้าในวงการ ถึงเวลาตัวแม่เอาคืนแล้วจ้ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นขำๆกันไปเลย 4,000 บาทถ้วน ชัดเจนนะ ดูปากหญิงหลิว 4,000 บาทถ้วน ให้มันรู้ไป ใครจะถูกกว่านี้ เอาเลย ตอนนี้เรามีอยู่สต็อกอยู่แค่ขำๆ มีไม่เยอะ เดี๋ยวอันนี้จัดโปรก๊อกแรกก่อนจาก 4,500 เหลือ 4,290 ล็อตนี้เหลือ 4,000 บาทถ้วน ถล่มทลายเลยจ้ะ ยางมีเพียบ ไม่ใช่แค่เห็นได้ตรงนี้นะ เรายังมีโกดังอีกฟากที่เก็บไว้อยู่ เพียบ บอกได้คำเดียวสต็อกแน่นจ้า 4,000 ถ้วน มาเลยได้ที่บางปะอินอยุธยา และเดี๋ยวจะบอกเดือนหน้ามีโปรโมชั่นที่มากไปกว่านี้ เดี๋ยวขออุบไว้ก่อน แต่ว้าวแน่นอนบอกได้คำเดียว ว้าวสุดๆ ว้าว ว้าวคำเดียวว้าวมากๆ เดี๋ยวเจอกัน แต่ก๊อกนี้เหลือเวลาอีกแค่ 1 สัปดาห์กว่าๆ กับยางราคาโปรโมชั่นพิเศษ 4,000 บาทถ้วนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆ ทุก ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ 4,000 บาทถ้วนมาช้อปปิ้งได้ที่หงลดาเลยค่ะ บางปะอินอยุธยาจ้า เส้น 347 ใกล้ๆกับโรงพักบางปะอินหรือโรงงานยาคูสาขาบางปะอินอยุธยาจ้ะ หรือกด Google Map มาก็เจอ ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวหลิวจะทิ้งไว้ให้ด้านบนนะคะ ไปแล้วอย่าลืมมานะ หงลดาที่บางปะอินอยุธยาจ้ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดบอกเพื่อนๆด้วยนะ ขอบคุณค่ะ